ปิดเลยครับ ปิดไป ตอบเร็วๆนะ1 2 3ตัวแรกใครครับ -1ใครครับ-1ใครครับ1ใครครับ เอาใหม่-1 -1 1 1ตัวนี้ใครครับ i ลบ i ลบ i ไอ้บวก i ป่ะบวก i ลบ i ใช่ไหมฮะโอเคไหม งั้นตอบนะ-8เท่าไม่เอารูท3เหมือนเดิม-8เท่าสิ-8เท่าไม่เอารูท3เอาละ เดี๋ยวดูโจทย์ครับ งั้นตอบให้ชื่นใจนะ1 2 3ใครครับ-1ใครครับ-1ใครครับ1ใครครับ1ต่อมาตัวนี้ต้องเครื่องหมายเหมือนเดิมนะใครครับ i ใครครับลบ i ใครครับ i ใครครับลบ i ดูโจทย์ครับ ตอบอะไรฮะโอ้โหเห็นชัดเจนเลย-1ป่ะ-1ป่ะ-1ตอบข้อ2ใช่ป่ะ ง่ายดีจากการมองได้จำได้เลย ตัวนี้ มันใช่กำลัง3ใช่กำลัง3ยกกำลัง3ไหม ใช่ตัวนี้เป็นใครครับ-1กำลัง3เป็น-1ตอบข้อ2อีกโอ้โห ง่ายไหม ง่าย เอาละตัวนี้กำลัง99พร้อมนะกำลัง99คือกำลัง3ยกกำลัง3ใช่ไหม3 3ใช่ไหม ตัวนี้เป็นใครครับ-1ป่ะ-1 -1กำลังขี้เป็นลบป่ะ-1ตอบข้อ2โอ้โห ง่ายดีไหม ง่ายดีไหม ง่ายดี ตัวนี้กำลัง60กำลัง60เนี่ยมันคือ กำลัง3กำลัง2ไหมกำลัง20ป่ะ กำลัง3นะกำลัง3เป็นใครเอ่ย กำลัง3เป็นใครฮะพร้อมยังเครื่องหมาย i เป็นบวกนะเป็นใครฮะ i มา i ไม่ i i i กำลัง20เอา4หารเหลือลงตัวไม่ลงตัว ลงตัวไม่ลงตัว ลงตัวคือ1เห็นไหมฮะโอเค นะ ตัวนี้เดี๋ยวไปลองเปิดเว็บดูนะตอนนี้อาจารย์จะทวนนิดนึง เวลานี่เดินเร็วมากเลยนะเวลานี่เดินเร็วมากเลย เวลาเดินเร็วจริงๆเร็วเกินคาดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูเฉลยนะอาจารย์จะไม่เฉลยให้นะ เป็นข้อสอบเอนทรานซ์ข้อสุดท้ายข้อเดียว เขาเป็นข้อสอบเอนทรานซ์เก่า ขอเสียงได้ไหม1 2 3ถ้าออกเสียงเร็วข้อ20 1 2 3ถ้า 2z กำลัง3เท่ากับ1บวกรูท 3i และ z กำลัง18ส่วนลบ z กำลัง27เท่ากับ a บวก bi เมื่อ a b เป็นจำนวนจริงแล้วค่าบวก b มีค่าอะไรตรงนี้ อ่ะตัวนี้ถามว่าตัวนี้เป็นข้อสอบเองจริงๆนะ ใช่งี้ไหม ใช่ไหม คือเอา2มาหารได้ใช่ไหม ถามไม่ชื่นใจนะ และ z กำลังอะไรฮะ z กำลัง9ล่ะเป็นใคร ก็คือยกกำลัง3ทั้งสองข้างใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม z กำลัง9คือ z กำลัง3 2ยกกำลัง3ยกกำลัง3ใช่ไหม ยกกำลัง3เอาเสร็จเราสิครับ เป็นใครเอ่ย ลบหนึ่งเปล่า ลบหนึ่งเปล่า ลบหนึ่ง โจทย์ถามนะฮะถาม z กำลัง18ส่วนด้วย z ลบ z กำลัง27เป็นใครฮะ z กำลัง9ยกกำลัง2ใช่ไหม ส่วนด้วย z ลบ z กำลัง3ไอ้กำลัง9กำลัง3ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ มันคืออะไรฮะ z กำลัง9เราเจอแล้วใช่ไหมคือลบ1ใช่ไหม z กำลัง9คือลบ1ใช่ไหมครับ ลบ1กำลัง2เป็น1ลบ1กำลัง3เป็น ลบ1กำลัง3เป็นลบ1ลบ1คูณลบเป็นบวก1คือ1เพราะมันคือ1คือ1บวก0 i ใช่ไหมฮะ1บวก1คือ1บวก0 i ใช่ไหมฮะ1คือ1บวก0 i ดังนั้นแล้ว a คือ1 b คือ0 1บวก0เป็นใครครับ1โอเคไหม โอเคนะอ่ะ เราก็จบตรงนี้นะฮะโอเคไหม